แผนนี้อย่าให้ Seth รู้นะ เดี๋ยวนี้นะผีจะมาเล่าให้ฟัง Seth โลเวล เจ้าหน้าที่สืบสวนฝึกหัดในทีมสืบสวนคดีแห่งกองรักษาความมั่นคง Seth เป็นคนที่มีนิสัยซื่อตรงเอามากๆ จนหลายๆครั้งมันทำให้เขาตามไม่ทันเหลี่ยมของพวกอาชญากร แต่สิ่งที่เขาทำได้แย่ที่สุดก็คือ การปลอมตัวหรือการแฝงตัว แย่จนถึงขั้นที่มีข่าวลือกันว่า เขาคือคนที่ถือครองสถิติการถูกเผยตัวเร็วที่สุด จนทำให้กองรักษาความมั่นคงต้องมาแก้ปัญหานี้ โดยการห้ามบอกแผนเกี่ยวกับการแฝงตัวกับ Seth เป็นอันขาด อย่างเช่นตอนที่เจนต้องเข้าไปเป็น spy ในกลุ่มโจร และมีฉากที่ต้องปะทะกับกองรักษาความมั่นคง พวกโจรต้องใช้ชาวเมืองเป็นตัวประกันเพื่อหนี เจนที่เป็น spy ต้องหาข้ออ้างเพื่อไม่ให้ใครถูกจับเป็นตัวประกัน โดยการบอกว่าตัวประกันจะทำให้พวกเขาหนีได้ล่าช้าเปล่าๆ แต่จู่ๆ Seth ก็โผล่มา พร้อมเสนอกับให้จับตัวเองไปเป็นตัวประกันแทน กลายเป็นว่าจากที่ไม่ต้องมีใครเป็นตัวประกันเลย ต้องมีคนหนึ่งซะได้ แถมยังเป็นคนของกองรักษาความมั่นคงอีก สุดท้ายเจนเลยต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมของตัวเองกับความซื่อของ Seth ทำให้แผนการสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดี ดีนะแผนนี้ไม่ได้บอก Seth ไว้ว่าเจนเป็น spy ถ้า Seth รู้คงโดนพวกโจรจับได้ไปนานแล้ว เพราะฉะนั้น